เบิ่งท้องฟ้าบรรยากาศมื้อนี้กันครับพี่น้อง ป๊าดโธ่ แดดจ้าเลยครับผมมื้อนี้ คาดว่าสิฮ้อนหนักอีกมื้อหนึ่งครับพี่น้องผม หลังจากที่ฝนผ่านไปก็หลายมื้อละ ช่วงนี้รู้สึกว่าอากาศจะฮ้อนหนักครับพี่น้องผม ก่อนอื่นก็สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนอีกครั้งหนึ่งครับผม ช่วงนี้ก็ขอต้อนรับพี่น้องสู่ช่องพ่ออุบลคนบ้านๆ อีกคือเก่าคือเดิม เปิดภาพมาทักทายกันมื้อนี้ กับบรรยากาศที่แดดจ้าครับผม มื้อนี้ก่อนจะออกไปทำธุระข้างนอก ก็พาพี่น้องเข้ามาที่ในสวนอีกมื้อหนึ่งก่อนครับพี่น้องผม มาเลาะเบิ่งของในสวนอีกจักมื้อก่อน หลังจากที่บ่ได้มาก็จักมื้อแล้วครับพี่น้อง 2-3 มื้อละ คาแต่ไปอยู่ไฮ่อยู่นาอยู่ครับผม มื้อนี้สิเข้ามาเบิ่งถั่วจักหน่อยก่อนครับพี่น้องผม หลังจากที่ปลูกถั่วไว้หลายมื้อแล้วครับผม เพิ่นเกิดได้ยังบุเนี่ย นี่ครับ อยู่สวนถั่ว สวนแตงเก่านี่ล่ะ ไป พี่น้องก็ไปเบิ่งทางในกันครับผม ไป พี่น้องก็ไปเบิ่งทางในกัน โอ้ย เป็นจั่งใดเนาะนี่เนาะ โอ้ เกิดแล้วตัวนี้พี่น้องเนี่ย เริ่มเกิดแล้วครับผม ถั่วฝักยาวเอามาปลูกใหม่ครับผมนี่ เอาออกมาจากนี่แล้วครับพี่น้อง อันนี้ชุดเก่าเพิ่นครับผม นี่เริ่มจะวายแล้วครับผม นี่เริ่มจะ เพิ่นเบิ่งแหน่ เพิ่นออกฝักกัน เป็นฝักน้อยๆ ครับพี่น้องผม ออกหน่วยมา นี่ เริ่มจะวายแล้ว ส่วนแตงผมเอาออกเบิดแล้วครับพี่น้อง แตงเอาออกไปเบิดแล้ว บัดนี้เอาถั่วมาปลูกแทนครับผม ถั่วก็เก็บเอาจากอันนี้แหละครับ ฝักที่เพิ่นแก่เพิ่นแห้งแล้วก็เอามาเฮ็ดพันธุ์ต่อครับผมเนี่ย มาปลูกต่อ เริ่มเกิดแล้วครับผม บัดนี้เอากล่องโฟมออก มาปลูกใส่ดินครับผม บัดนี้เฮ็ดแปลงใส่ดินนะครับผม สิทดลองเบิ่งระหว่างปลูกใส่กล่องโฟมกับปลูกใส่พื้นดิน อันใดจะงาม หรือว่าหน่วยดกกว่ากันครับพี่น้อง ตอนนี้ฟ้าฝนก็เริ่มจะหมดไปแล้วครับผม บัดก็จะเริ่มปลูกผักปลูกแนวอยู่แนวกินแล้วครับพี่น้องผม เริ่มเกิดแล้วครับพี่น้อง อีกบ่โดนก็ได้เฮ็ดค้างให้เพิ่นเนาะครับผมเนี่ย เป็นถั่วฝักยาวครับพี่น้องผม ส่วนที่ว่างๆ ว่าสิมาเฮ็ดแปลงผักครับพี่น้อง มันเฮ็ดแปลงผักเสริมลงในนี้ ปลูกพวกผักชีนะครับผม ผักชีอิหยังต่างๆ นะครับผม ไว้แต่อยู่แต่กินนี่ ที่ว่างๆ นะครับผม ผักชีต้นหอมอิหยังก็ว่าไปครับพี่น้อง แต่ว่านี่เพิ่นก็ออกฝักหลายเด้อครับพี่น้องผมเนี่ย แต่ว่าบ่สมบูรณ์ ผมว่าสิเอาอันนั้นลองมาฉีดเบิ่ง ที่ผมเฮ็ดฮอร์โมนไว้ ฮอร์โมนเร่งดอกเร่งหน่วยนะครับผม ซึ่งเพิ่นว่าขนาดถั่วที่ปล่อยถิ่มจั่งซี้ เอามาฉีดมาพ่นก็ทำให้ออกดอกออกฝักนะครับผม เป็นถั่วฝักยาวเด้ครับพี่น้อง เพิ่นว่าถ้าเอามาฉีดพ่นถั่วฝักยาวจะดีมากเพิ่นว่า ผมสิลองมาเบิ่งอยู่ เทื่อเพิ่นฟื้นโตขึ้นมาครับพี่น้อง เนี่ย จริงๆ เพิ่นออกหลายเด้ครับผม แต่เพิ่นก็บ่สมบูรณ์นะครับผม เพราะว่าผมบ่ได้ฉีดหยังเลย ผมปล่อยเป็นตามธรรมชาตินะครับพี่น้อง เครือเพิ่นก็เริ่มมันนี่ละเนี่ย มันเป็นฝักน้อยๆครับพี่น้อง มันบ่สมบูรณ์ เพราะว่าเฮาบ่ได้ฉีดพ่นอิหยังให้เพิ่นนะครับผม นี่ หลายเลยครับพี่น้อง แต่มันอันฝักบ่ใหญ่ เนี่ย เบิ่งเนี่ย หลายหลาย ผมสิลองเอาฮอร์โมนที่ผมเฮ็ดน่ะ มาฉีดพ่นลองเบิ่ง ผมหมักไว้ได้ 2 คืนนะ หมักไว้อีกคืนหนึ่ง มื้ออื่นก็น่าจะฉีดพ่นได้ครับพี่น้อง สิลองมาฉีดเบิ่ง เทื่อเพิ่นออกดอกออกฝักออกมา ถ้าใช้ได้ก็ถือว่าสุดยอดครับพี่น้อง นี่แหละ ผมสิมาทดลองอันนี้ละก่อน เป็นเครื่องทดลองครับผม เป็นสิ่งที่ทดลองนะครับผม ถ้าใช้ได้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ผมก็จะได้แจ้งให้พี่น้องฮู้ทราบนำกันครับผม ให้พี่น้องไปใส่ต่อนะครับ พี่น้องไปเฮ็ดฉีดพ่นต่อนะครับ ผู้ที่เฮ็ดสวนนะครับผม ซึ่งจริงๆเพิ่นว่ามันใช้ได้ดีที่สุดก็คือถั่วฝักยาวนะครับพี่น้อง ถั่วฝักยาวนี่ใช้ได้ดีมากเพิ่นว่า สิแม่นหรือบ่แม่นก็จั่งถ้าเบิ่งนำกันครับพี่น้อง มื้อนี้ก็พาทุกคนมาเบิ่งถั่วเบิ่งสวนครับผม มื้อนี้ก็จะมีภารกิจออกไปข้างนอกครับผม ก็ช่วงนี้ก็บ่ทันได้ไป ก็เลยเข้ามาในสวนก่อนครับผม ปลาก็บ่ทันได้ให้อาหารเด้ครับพี่น้อง หลังจากที่ฝนผ่านไปนะครับผม บ่ทันได้ให้อาหารอยู่ ไปพี่น้องเบิ่งถั่วแล้วเข้าไปเบิ่งบ่อปลาจักหน่อย ไปให้อาหารปลากันครับผมบัดนี้ ไปไปพี่น้อง นี่ล่ะ ฝักเพิ่นหลายเลยครับ ตรงนี้พุ้นนะ หลายเด้ แต่เพิ่นเป็นฝักบ่ใหญ่ครับผม เดี๋ยวผมสิลองมาฉีดพ่นเบิ่ง เทื่อเพิ่นออกให้หลายๆครับผม โอ้ ถ้าฟื้นได้นี่ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากเลยครับพี่น้องผม ก็จะได้ให้พี่น้องไปเฮ็ดใช้นำกันนะครับผม ประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วก็บ่อันตรายแก่เจ้าของนำครับผม ฮอร์โมนที่ผมเฮ็ดไว้ที่พี่น้องเห็นในคลิปผ่านๆมาครับผม ถ้าผู้ใดบ่เห็นก็ไปเบิ่งเด้อครับเด้อ จั่งไปเบิ่ง ถ้ามันได้ผลอีหลีก็เป็นสิ่งที่ดีมากครับพี่น้อง ซึ่งเพิ่นแนะนำก็คือถั่วฝักยาวครับพี่น้อง จะได้ผลดีที่สุดนะครับผม แต่อย่างอื่นก็บ่ทันปานใดครับพี่น้อง บ่ทันแน่ใจนะครับผม เนี่ย อีกจักหน่อยก็คงจะยาวได้ปักค้างขึ้นไปพุ้นแล้วครับพี่น้อง ภาษาอีสานบ้านเฮาเอิ้นว่าค้างเนาะครับผม อ่ะ บัดนี้ไปบ่อปลากันครับพี่น้องผม ไป อ่ะ ตัดภาพมาบัดนี้มาที่บ่อปลากันครับพี่น้อง มาให้อาหารปลาก่อน เพิ่นอยู่พุ้นนี่ บ่ได้มาให้โดนนะครับผม มา มา ลงมาเร็ว มากินอาหารกัน มา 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 จำเสียงกันได้บ่นี่ อยู่บ่นอนี่เนาะ โอ้ อยู่ตัวนี้ เอา เอา กินเร็ว กินได้บ่นี่ เป็นอาหารเม็ดใหญ่เด้นี่ เอากิน กิน บ่ได้มาให้หลายมื้อละ ยากนำงานอยู่นาอยู่ บ่อปลาก็มาบ้างบ่มาบ้างครับพี่น้อง ลางเทื่อก็ 3 มื้อ 4 มื้อจั่งสิได้มา คือกันยังจำเขาได้อยู่เด้ครับผมปลาก็ได้ เขาเลี้ยงเพิ่นมาเป็นความผูกพัน หอยเชอรี่ก็ป๊าดโธ่ที่ตัวใหญ่ๆหอยเชอรี่ก็ได้ หอยเชอรี่ก็หลายหอยเชอรี่โอ้ยเนาะ เอาผักอันนั้น ผักตกชะว่ามาลงไว้หอยเชอรี่กินเบิดว่างั้น กินลูกกิน กินได้บ่นี่อาหารเม็ดใหญ่ได้นี่ คอยแทะกินเอา เอาปลาช่อนหน่อยมาแต่ใส่หน่อยบ่ ปลาลูกคอกมาแต่ใส่อีกมีปลาคอตัวนี้ไหม มีปลาช่อนด้วยพี่น้องเลย มาแต่ใส่หน่อยป่ะเนาะ จะได้กินกันอยู่บ่ปลาช่อนก็ได้อยู่เคยอยู่น้ำกันบ่กินกันหรอกมั้ง เกิดเป็นใหญ่มาก <laughs> ปลาหลายอย่างครับพี่น้อง ปลาหลายอย่างผสมกันอยู่นี่บนปลาอย่างเดียวลงไว้ ปลาสลิดเนี่ยปลาหมอเนี่ยปลา นิ่นเนี่ยปลาซิวก็มีครับพี่น้องปลาซิวก็มีปลาซิวมาจากหน้า ช่วงน้ำก่อนๆไปเอาอยู่หน้าปลาซิวที่เพิ่นย่างดีๆ สดๆก็มาปล่อยลงนี่ครับพี่น้องเพิ่นก็อยู่หลายทีนี่ นี่เพิ่นออกแม่แพร่ลูกนี่นี่ละ มากินกินกิน อ๋อโตมื้อนี้อากาศก็ร้อน แดดจ้าเลยครับผมมื้อนี้ก็ได้คาดว่าสิร้อนหนักอีกมื้อหนึงอยู่ พอดีมื้อนี้ก็จะมี ภารกิจออกไปข้างนอกอีกครับพี่น้องผมจะไปประชุมอยู่ที่โรงเรียน เสร็จจาก ในสวนเสร็จจากธุระในบ้านก็จะไปร่วมประชุมเพิ่นนำเพิ่นจะเข้าครับพี่น้องทางโรงเรียนเพิ่นก็ได้เชิญมาไปร่วมประชุม ก็คงจะเป็นประชุมเรื่องปิดเทอมนะครับปิดเทอม ของลูกสาวนะครับพี่น้อง เชิญผู้ปกครองไปร่วมประชุมรับฟัง นโยบายต่างๆครับพี่น้องผมก็จะไปรับฟังนำเพิ่นจักหน่อยครับผมก่อนจะไปทำธุระทางอื่นส่วนใหญ่ก็บ่ได้ไปไสหรอกครับพี่น้องอยู่กับหัวกับสวนนี่แหละอยู่ไร่อยู่นาพุ่นล่ะครับผม กลับไปกลับมาอยู่ซ้ำนั่นชีวิตพ่ออุบลนะครับเป็นชีวิตประจำวันนะครับผม อยู่หน้าเนี่ยอยู่สวนเนี่ย ประมาณนี้แหละครับผม นานๆที่จะไปข้างนอกเทื่อนึงนะครับพี่น้อง กินกินกินลูกกินโอ้ปลานิ่นก็บ่ใหญ่จักเทื่อเลี้ยงใส่บ่อผายางเป็นหยังจังบ่ใหญ่บ่ น้ำหน่อยโพดบ่พี่น้องเอ้ยเห็นเพิ่นเลี้ยงคือบ่ใหญ่อยู่ปลานิ่นก็ได้ เจ้าของเลี้ยงคือบ่ใหญ่ มันเป็นน้ำพันธุ์บ่เป็นปลานิ่นที่เอามาจากตรงหน้านี่ครับพี่น้องปลานิ่นไปเอามาน้ำหมูไปได้แม่พันธุ์เพิ่นเดินไป เอิ้น กินปลาหนาเลี้ยงครับพี่น้องก็ได้มาจากหมู่ จากหน้าเพื่อนครับผมได้มาแล้วก็ปล่อยลงเพิ่นได้ออกลูกอยู่ในนี่ มันเป็นปลานิ่นพื้นบ้านครับพี่น้องผมบ่เป็นปลานิ่นที่ ไปซื้อจากฟาร์มเพิ่นมาไหมครับผมก็เลยจะประมาณนี้แหละ เป็นปลานิ่น จาก เป็นแบบพื้นบ้านไหมครับพี่น้องปลานิ่นพื้นบ้านเฮาครับผม เรื่องขนุน ขนุนนี่ว่าจะมาตัดออกอยู่ครับพี่น้อง พุ่นของพุ่นเต็มอยู่ นี่ตัดออกจักหน่อย หน่วยเพิ่นอันหลายโพดครับพี่น้อง ถ้าเอาไว้มันจะบ่ใหญ่นะครับผม อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะลาพี่น้องไปซ้ำนี่ครับผม เดี๋ยวจังพ้อกันใหม่ เดี๋ยวจะออกไปข้างนอกครับผม บัดนี้ ไปทำธุระข้างนอกครับผม ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆ เด้อครับผมที่รับชมคลิปให้นะครับผม เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปต่อไปครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องไปซ้ำนี่ครับผม ขอให้พี่น้องโชคดีมีความสุขทุกผู้ทุกคนครับผม สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ